ขนมเปี๊ยะ
เดี๋ยวไอ้จ๋ามาอาทิตย์หน้าผัวไปทำงาน
อืม ไม่ใช่
เดี๋ยวแล้วก็พายเธอหน่อย ไปเล่นน้ำ
อืม อืม ขนมเปี๊ยะประเทศไทยมาถึงเดนมาร์กนะคะพี่น้อง อันนี้คืออะไร
กันชื้นคิดว่ากันชื้น
อืม โอเค อ๋อ ห้ามรับประทาน ทำซองพอปัน ทำซองพอปัน ผงปรุงรส ปอเปี๊ยะ ส่งมาไกล ถลอกหมดแล้วเนี่ย เปิดดูซิ เต้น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  ขอลองชิมแป้งก่อนเนาะ แป้งเป็นไง มันคงนานแล้วแหละ ขอดูแป๊บนึง อร่อยซอย รุ่นเพิ่มไข่ เปี๊ยะใหญ่ไส้ทะลัก เปี๊ยะใหญ่ไข่ทะลัก มาจากไหนเนี่ย วิธีการเก็บ สิบสองถึงสิบห้าวัน หนึ่งเดือน เก็บไว้ในตู้เย็นได้หนึ่งเดือน ผลิตโดย อร่อยซอยแปด เบอร์โทร ศูนย์เก้าเก้า หกห้าสาม ห้า ตูดตูดตูด ศูนย์เก้าเก้า สามหกเก้า หกห้า ตูดตูด ก็มีสถานที่ทำเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนผ่ากัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไส้จะทะลักทะล้นไหม
ตามคำที่เขาพูดแบบที่รัก
อืม ทะลักทะล้น
ร้านมัน
เปี๊ยะ ไข่ทะลัก ก็จะมีหลายไส้นะคะ มีไส้ ไส้ล้วน เอ้ย อ่านภาษานะเนี่ย อันนี้อ่านภาษาไทยนะเนี่ย ไหนดู ถั่ว ถั่วล้วนไข่ ฟักล้วนไข่ เอ้ย เผือกล้วนไข่
อันนี้เผือกแน่เลย
ถั่วฟักไข่ เผือกฝอยทองไข่
อันนี้เผือกอะไร
ถั่วฝอยทองไข่ เรามาดูกันเนาะ ติ้งตอง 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 โอ้โห มือ มือคนผ่านี่สวยมากเลย สี สีเล็บนะคะ พี่น้อง
ไม่ใช่มือนะ
ไม่ใช่มือนะคะ สีเล็บนะคะ เรามาดูกันนะว่าจะทะลักไหมค่ะถ้างั้นยังไงก็ไม่ทะลักหรอกเพราะว่ามันแน่นขนาดนั้นน่ะ โอ้ โอ้แม่เจ้าสักครู่ สักครู่สักครู่โอ้ ไข่ทะลักทะล้น
อันนี้เผือกอันนี้อะไรฟักอะ
อืม ฝอยทอง
หอยสิ
อืมนั่นฝอยทอง
หมอย อ๋อหมอยทองบ่
ฝอยเดี๋ยวนะ
หมอย
อันนี้มันอันนี้มันรสรุ่นเพิ่มไข่แต่มันไม่บอกเออแต่มันฝอยทองนั่นแหละ
หมอย
โอ้เยอะมากอ่ะ
อืม
อืมใช่ไหมฝอย
เผือกไหมทองไข่
อ๋อมีเผือกด้วย
ก็เผือกสีนี่ไง
โอเคเผือกฝอยทองไข่อันนี้
บอไม่ไม่ไม่เผือกไหมทองไข่
เถียงกันนะ
<laughs> หมอย
นิสัยโอเคพี่น้องมากินด้วยกันนะคะ อ้าวแล้วทำไมมีสี อันนี้เป็นฝอยทองนะคะอันนี้เป็นเผือก
นี่ไข่
อันนี้ไข่แดง เรามา
เค็ม
ไข่อ๋อไข่ไข่เค็มไม่ใช่ไข่แดง
อ่ะไข่แดงเค็ม
อืม เรามาชิมไข่แดงก่อนนะก็คือเอ้ยไข่เค็ม
มันไม่เค็มนะบ้านเรา
เออไข่ไข่เค็มเมืองไทยไม่ค่อยเค็มนะ นะอร่อยดี อืมขออภัยนะคะมือกล้องสั่นๆหน่อยนะอู้ดูฝอยทองที่พ่อแม่พี่น้อง อืม โอ้ ดูเด้อดูเด้อ ดูเด้อ เปี๊ยะใหญ่ไข่ทะลัก เปี๊ยะใหญ่ไข่ทะลักทะลักทะล้นเลยแม่เอ้ย
อืม
แม่เจ้าแม่เจ้า ฝอยทอง อืม
เจ้า
แซ่บ
แต่นี่เป็นคนที่ชอบกินเผือกเดี๋ยวค่อยหากินนั่น กินไอ้ปอเปี๊ยะเผือกอะปอเปี๊ยะเราใส่เผือกเราไม่ใส่เนื้อ
ไม่เลย
อืม
อืม
อาจจะอย่างนี้ก็เออ
ทำเป็นไร
อุ้ย แขวอีกมานี่เราก็เราก็เราก็ห่อเหมือนปอเปี๊ยะธรรมดา
ปอเปี๊ยะนะ
อืมแล้วเราไปทอดนะ แม่เห็น ยูทูบ มันเขาทำมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นเป็นคนที่ชอบกินเผือกอยู่แล้ว น่าจะเออเราเราน่าจะดัดแปลงใส่พวกพวกฟักทองพวกเผือกพวกอะไรเนาะ
อร่อยพี่น้อง
กินเลยกินเลย